คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากไม่ว่าจะเรื่องของฟันผุเองก็ตามหรือว่ากลิ่นปากอันนี้แหละถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความไม่มั่นใจเวลาที่เราจะต้องไปพบปะกับผู้คนนะฮะวันนี้เราเลยมีตัวเลือกดีๆนะครับมาฝากให้กับคุณผู้ชมกับ
ค่ะ
InterClean ตัวนี้ครับ InterClean ตัวนี้เป็นสารประสานของสมุนไพรแท้ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นกานพลูดอกพิกุลนะครับแล้วก็ใบสะระแหน่ที่เขามีประสิทธิภาพในการที่จะดึงคราบแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในซอกฟันเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นทำให้แบคทีเรียน้อยลงกลิ่นปากของเราก็จะไม่มีแน่นอนเรื่องของอาการฟันผุต่างๆก็จะลดลงไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช้ง่ายๆค่ะทุกเช้าและเย็นนะคะหลังจากแปรงฟัน1ฝาฝาจะมีไว้ให้บนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
1ฝานะคะกลั้วปากไป30วินาทีขึ้นไปคุณคายออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นคราบแบคทีเรียจากที่สีนวลๆสวยๆมันจะเปลี่ยนไป
มันจะจับตัวเป็นก้อนเลย
และวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะวันนี้คุณผู้ชมโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ1ขวดเนี่ยปกติเราขาย350 บาทแต่เช้าวันนี้ซื้อ3แถมให้อีก2ไปเลยในราคา 1,050 บาทชุดเล็กมีให้เช่นกันค่ะซื้อ2ขวดในราคา700 บาทเราแถมเพิ่มไปให้อีก1ขวดคุณจะได้รับ3ขวดแบบนี้เลยเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะโทรกันเข้ามาเยอะๆหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0853458833 0853458844 หรือว่าง่ายที่สุดสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอณตอนนี้กับโปรโมชั่นที่เราจัดกันให้ถ้าครอบครัวเยอะหน่อยก็ชุดใหญ่ไปเลยแต่ถ้าครอบครัวเล็กหน่อยก็ชุดเล็กได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโปรโมชั่นดีๆที่เรานำมาฝากกันในเช้าวันนี้ครับสำหรับวันนี้รายการ
ใช่
5 เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ